ผู้ตายไปมารอท่าเอาของทานเอิน เข้าหอ ย่อถวายทรงให้พระสงฆ์ได้รับเอาสาวกของพุทธเจ้าเป็นผู้ทรงนำทาง ยกให้สงฆ์เป็นกลางรับเสบียงแท่นไว้ผู้ตายไปมารอท่าของท่านได้รับทรงนี่ละพุทธองค์เพิ่นได้สี่ซองให้เฮาจังได้เฮ็ดนำการแจกเขาแจกน้ำให้ผู้ลวงรับดับขันมาได้หกสิบกับเศษไปเป็นร้อยญาติเฮาคอยอยู่ทางพุ่นยามทำบุญให้เอิญ ใส่ เด้อแม่เด้อผู้อยู่ไก่อยู่ไก่หวังสิได้ดอกดังกันพอบวชให้ว่านั่นกับปันแหงดีหลายสุดยอดพี่น้องมื้อนี้มีบวชพร้อมเออมีนายประสาทนอโพธารามแล้วก็อีกผู้หนึ่งจะว่าซื้อว่าจังได๋ข่อยอ่านก็บ่ออกก็ยังว่า คันผู้ใดอ่านออกก็มากระซิบบอกข่อยนะข่อยอ่านบ่ออกพอทอนี่แม่นหยังนี่แล้วก็อ อ อรพลบอกเฮ้ยแม่นหยัง อ่านบ่ออกกันยังว่า นี่มีบวชพร้อมอีแม่เพราะฉะนั้นแล้ว เพิ่นมีบวชพร้อมเพิ่นจังว่าเฮาบวชให้ว่านั่นกับปันแทงดีหลายมีลูกชายหลานชายบวชทำบุญพร้อม ยอมรับเอาเห็นหูกตัญญู หูปองตอบสนองส่งให้บุญได้ ดังกันการทำบุญว่านั่นก็ขึ้นอยู่กับจิตใจเด้อแม่เด้อเฮ็ดจังใดบุญจังสิเต็มเพิ่นว่าหนึ่งล่ะต้องให้มีใจใสต้องให้มีสมาธิเหลื่อมใสใจตั้งหวังได้บุญเต็มที่บ่มีทางคอยดังเสียสตางค์บ่หน่อยหลายร้อยดอกหมื่นแสนเชิญคนทุกเขตแทนญาติมิตรมวลสหายหลายๆคนละมาโฮม ห่วมบุญโฮมเต่ามีทั้งเงินทั้งเขาของกินได้แจกใจย้ายกันให้พี่น้องที่มาร่วมอยู่กิน ยังบ่จบบ่สิ้นพมีฮอดหมอลำจ้างมางานในงาน ใน งาน เสพฉลองคืนนี้คันได้หมอลำดีพี่น้องชาวบ้านกุดน้ำใสเพิ่นกะยองคันได้หมอลำดีเจ้าภาพเฮาก็มีหน้ากองบุญนั้นกระเด็น บ่แม่เฮ็ดเล่นๆสมเอิญดอกว่าบุญมีข้าวปลาข้าวปุ้นต้มไก่แกงปลาพอศรัทธาเฮาจัดแต่งเตรียมเอาไว้อุทิศบุญไปให้ผู้ตายไปได้ทุกอย่างนี่ล่ะคือหนทางสู่สวรรค์สันฟ้าพระลาใด อย่างแน่นอนพระลาใด อย่างแน่นอนอ่อนซ้อนเด้ เอ ย น้อ เอาอันนี้ให้มันการสร้างน้ำทำบุญละพี่น้อง เอาละบริหารเขามาทางรองทางลำเฮาจักหน่อย บ่พ่อนาเจอตากันกับพี่น้องใหม่ๆจังสี่แจ่มหน้าภาคกะย่านอยู่ได้อีแม่มาพ่อมื้อนี้ย่านแนวใดย่านจังนึงย่านเครื่องเสียงนี่บ่ม่วนย่านแจ่มหน้าผ้าลำบ่ดีย่านเพิ่นหนีเมื่อน้อ